สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแต่งเสริมเติมสวยกับดิฉันชมพูนุชตันทเศรษฐีเช่นเคยนะคะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งเสริมเติมสวย ราคาสบายกระเป๋าไม่ต้องให้เสียตังค์มากนะคะ เข้ายุคเข้าสมัยกับเศรษฐกิจแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงหน้าที่หลักของเส้นผมนะคะ ก็คือการป้องกันผิวหนังหรือว่าหนังศีรษะของเราไม่ให้สูญเสียความร้อนมากจนเกินไปค่ะ โดยที่เส้นผมนะคะมีอัตราการเติบโตรวดเร็วกว่าส่วนอื่น ๆ ของร่างกาย ระหว่างอายุ 11-30 ปีนะคะ เส้นผมนั้นสามารถที่จะยาวเร็วขึ้นได้ ถึงเดือนละครึ่งนิ้วทีเดียวนะคะ โดยเส้นผมที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็มีความแข็งแรง โดยผู้ที่เริ่มมีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็จะสะท้อนออกจากเส้นผมนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ภาวะโภชนาการนะคะ ขาดการออกกำลังกาย การอดนอน เครียด เส้นผมก็จะเป็นกระจกสะท้อนอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะคะ จากที่เงางามก็อาจจะหยาบกระด้างได้ค่ะ ก็ทำให้เห็นได้เลยนะคะว่าสภาวะร่างกายแล้วก็จิตใจของผู้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะแล้วก็เรื่องของการเลือกใช้แชมพู แล้วก็ครีมนวดผม ก็เป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันกับสภาพของเส้นผมด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆ เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันก่อนที่จะไปเจอความรู้นะคะ ที่วิทยากรเราจะนำมาฝากกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะต้องไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการตัดซอยผมผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนในเรื่องของการแบ่งสัดส่วนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการตัดซอยจริงนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง อาจารย์รัตน์นะคะก็จะแบ่งให้ดูด้วยนะคะว่าผมที่จะตัดเนี่ยแบ่งยังไงเพิ่มเติมนะคะแต่อันดับแรกเรามาดูนางแบบก่อนเลยนะคะนางแบบของเราท่านนี้เนี่ยเป็นผู้สูงวัยจริงๆเลยนะคะซึ่งเราหานางแบบมาเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนะคะกลับไปตัดให้กับ
ค่ะ ค่ะ เออค่ะ
ผู้ใหญ่คุณป้าคุณยายที่บ้านได้นะคะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูแบบผมกันก่อนเลยนะคะว่าผมของนางแบบท่านนี้นะคะจะเป็นผมซอยระดับสั้น
ค่ะว่า ค่ะ
นะคะ
นะคะดูโดยรอบนะคะว่าด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังความยาวนะคะลักษณะของทรงแบบที่1เนี่ยนะคะก็คือ นางแบบของเราเนี่ยก็คือปกติตัดซอยลักษณะนี้อยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้ผมเริ่มยาวพอผมยาวปั๊บเนี่ยนะคะเราจะตัดยังไงเก็บเชฟทรงอย่างไรให้สวยอย่างเดิมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการตัดซอยเนี่ยง่ายมากเลยนะคะก็มาเข้าใจในเรื่องของการแบ่งสัดส่วนกันก่อนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมทรงนี้เราจะแบ่งสัดส่วนกันอย่างไรในการตัดซอยค่ะนะคะการทำงานนะคะเราจะเริ่มจากการทำงานที่ด้านหลังก่อนนะคะแต่ว่าเราจะแบ่งผมระหว่างซีกหน้ากับซีกหลัง
เหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์รัตน์
นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะแบบที่เราแบ่งสัดส่วนกันไว้นะคะให้ชัดเจนเลยนะคะว่าซีกหน้าซีกหลังการทำงาน
นะคะ
จะได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้แบ่งสัดส่วนด้านหน้าออกไปก่อนเพราะว่าการตัดซอยด้านหน้านะคะเราจะทำงาน ทีหลังนะคะเราจะทำงานที่ด้านหลังกันก่อนเพราะว่าเราต้องการเก็บความยาวของผมนะคะ ด้านหลังนะคะให้เกิดเชฟทรงกลับไปเหมือนอย่างเดิมตอนที่ซอยแล้วผมยังไม่ยาวนะคะ โอเค
อาจารย์รัตน์ก็จะแบ่งจากหูซ้ายไปหูขวานะคะ
นะคะ ค่ะนะคะคราวนี้มาดูที่ด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ย นะคะลักษณะของผมจะมีความยาวออกมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทรงลักษณะที่จะซอยของทรงสั้นทรงที่1เนี่ยนะคะก็คือผมจะแนบต้นคอแล้วก็มีความทุยของผมสูงขึ้นหรือความสั้นของเส้นบนเนี่ยสูงขึ้นจะช่วยให้รูปกะโหลกศีรษะอันนี้นะคะดูมีความพองตัวมากขึ้นนะคะถ้าใครที่อยากจะตัดซอยในลักษณะผมทรงสั้นนะคะของผู้สูงวัยเรามาดูกันว่าผมลักษณะอย่างเงี้ยตัดให้ง่ายตัดอย่างไรนะคะก็คือเราจะแบ่งนะคะ ที่จุดทุยก่อนเลยนะคะ
จะรัดแบ่งจากจุดทุยนะคะ
ไป ค่ะ ค่ะไปที่จุดติ่งหูเลยนะคะ
ถึง ติ่งหูนะคะ
ค่ะเพราะว่าที่ต้องแบ่งติ่งหูเพราะว่าผมของนางแบบเรานะคะมีลักษณะความพองตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งสูงนะคะความพองตัวก็จะยิ่งสูงขึ้นนะเราจะแบ่งจุดด้าน ข้างนะคะที่จุดติ่งหูเลยเพื่อที่ให้เกิดความแนบของด้านข้างแล้ว ส่วนท้ายทอยนะคะส่วนท้ายทอยที่มีลายผมเนี่ยมันจะแนบต้นคอมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
วิธีการตัดนะคะเราจะแบ่งช่อกลางก่อนเลยนะคะ แบ่งช่อที่เราแบ่งไว้เนี่ยนะคะจากติ่งหูซ้ายจุดทุยแล้วก็ไปติ่งหูอีกด้านหนึ่งเราแบ่งช่อกลางเลยนะคะถ้าให้เห็นกันชัดๆนิดนึงนะคะ
จะรัดแบ่งตรงกลางเลยนะคะ
แบ่งตรงกลางเลยนะคะ พอแบ่งเสร็จแล้วนะคะหวีผมออกมาตรงๆนะคะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางคลีบเอาไว้ เสร็จแล้วกำหนดว่าเส้นล่างเราจะออกครึ่งนิ้วเส้นบนเราก็จะออกครึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นเราเอานิ้วเราเป็นตัวไม้บรรทัดวัดเลยนะคะ นะคะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะเอา ตรงเขาเรียกว่าโคนนิ้วชี้วางแนบกับต้นคอไว้เลยนะคะวางแนบกับต้นคอไว้เลย
กำหนดความยาวเท่านั้นเองว่าจะตัดออกเท่าไหร่
ใช่ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ ตัดเส้นตรงลงไปเลย
นะคะ
นะคะ
ฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่ยังตัดไม่ค่อยคล่องอะนะคะเวลาตัดเนี่ยให้เหลือเผื่อเนื้อผมเอาไว้ด้วยนะคะกรรไกรจะได้ไม่โดนนิ้วด้วย
ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะเราก็จะได้ช่อแรกแล้วเห็นไหมคะ ช่อแรกเราจะมีความไล่บางของด้านท้ายทอยแล้วก็เส้นบนสั้นขึ้นนะคะแบ่งออกมาอีกประมาณ นะคะครึ่งนิ้วเลยนะคะเราจะแบ่งสองฝั่งฝั่งละตรงกลาง1ช่อแล้วก็แบ่งมาอีกข้างละ2ช่อนะคะเราจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะคะ แบ่งช่อเดิมจากที่เราตัดไว้ตรงกลาง นะคะมาเป็นไกด์นะคะเราก็จะเห็นเลยว่าเส้นบนเนี่ย นะคะเหลือไว้แค่ไหนเส้นล่างเราก็จะเห็นไกด์ด้านหลังด้วยนะคะแต่ก็ วางโคนนิ้วชี้นะคะลักษณะเดิมนะคะ ลักษณะเดิมวางแนบกับต้นคอนะ ตัดผมออกครึ่งนิ้วเท่ากันนะคะเท่ากันเลย
เทคนิคของการตัดด้วยวิธีอย่างนี้นะคะอาจารย์รัตน์มันจะช่วยทำให้ผมเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะลักษณะของผมก็คือความ บางของด้านล่างยังคงเหลืออยู่
ค่ะ
นะคะคือมีความบางและไล่ระดับกันขึ้นไปนะคะแค่ส่วนที่ไล่ระดับเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ1นิ้วเองนะคะช่อสุดท้ายด้านข้างนะคะ
ค่ะ
การแบ่งนะคะแบ่งช่อแรกตรง นะคะช่อที่2คือแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมออกไปนะคะช่อที่3ก็คือสามเหลี่ยมที่เหลือนะคะ
ค่ะ
ด้านข้าง วางนิ้วโคนนิ้วชี้ที่ ด้านจุดท้ายทอยเลยนะคะ
ท้ายทอยพอดีนะคะฉะนั้นโคนนิ้วชี้ที่วางแต่ละจุดก็คือจุดท้ายทอยเนี่ยนะคะในแต่ละ
ค่ะ
ช่อผม นะคะช่อสุดท้ายเนี่ยอาจารย์รัตน์ก็ไม่ได้วางมาที่ตรงหูอาจารย์รัตน์ก็จะวาง
ค่ะ ที่จุดท้ายทอยเห็นไหมคะ
ที่จุดท้ายทอยเหมือนกันนะคะช่อสุดท้ายเนี่ยก็จะมาวางอยู่ที่จุดท้ายทอยเหมือนกัน
เราก็จะเห็นเลยว่า ค่ะ เราจะเห็นว่าผมด้านท้ายทอยที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยมีความบางแล้วก็แนบกับต้นคอนะคะคราวนี้มาอีกด้านหนึ่งนะคะจากช่อกลางที่เราตัดไปแล้วเนี่ยเราจะมีเป็นช่อนำคือมีความยาวของผมที่เราตัดไปแล้วมาเป็นช่อนำให้เราตัดได้เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะคะ แบ่งช่อเดิมมาด้วยนะคะถ้าเราไม่แบ่งช่อเดิมตรงนี้มาเราจะกำหนดเส้นความยาวด้านข้างไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ชัดเจนนะคะฉะนั้นต้องใช้ช่อผมเดิมด้วย
แล้วเดี๋ยว ค่ะ วางแนบเหมือนเดิมนะคะ โคนนิ้วชี้อยู่ที่ท้ายทอยนะคะ ตัดตรงลงไปเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะเราจะมีความ แนบของส่วนที่เราตัดไปแล้วอันนี้พอเรามีความแนบของส่วนที่เราตัดไปแล้วเนี่ยส่วนไหนที่เขามีความยาวของรากผมที่ยาวออกมาเกินกว่ากันนั่นแสดงว่าส่วนผมตรงนั้นมีโคนผมที่เขาเรียกว่า hairline ยาวกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเก็บ
ค่ะ
เส้น ขอบทั้งหมดนะคะให้ กลมนะคะให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางท่านไม่ชอบที่จะให้ด้านหลังเนี่ยเป็นเส้นเหลี่ยมนะคะเราจะเก็บเส้นหลังให้มนกลมตามโค้งตามรูปคอเลยค่ะนะคะโอเค ค่ะ
ชั้นต่อไปนะคะ
ชั้นต่อไปนะคะคราวนี้นะคะจะเป็นการตัดที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะลักษณะของการตัดก็คือจะไม่ยกแนบแบบเมื่อกี้แล้วเพราะว่าผม ทรงนี้เนี่ยเราต้องการความทุยเส้นบนแต่เราไม่ต้องการทุยสูงเพราะฉะนั้นวิธีการตัดนะคะเราก็จะแบ่งผมในลักษณะเดิมแต่เราจะไม่ย
ค่ะ ไม่ยกองศาเลยนะคะคือ
กองศาแบบเดิมนะคะ เราต้องการไม่ให้เส้นบนหายนะคะเราก็จะใช้วิธีการตัดให้ง่ายขึ้นนะคะ คราวนี้เราจะใช้วิธีคีบปลายนิ้วลงละเราจะไม่ยกขึ้นเพราะเราต้องการ เก็บความยาวตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปหาเส้นบนที่ให้สั้นนะคะ แต่ความยาวเส้นบนที่ให้สั้นเนี่ยเห็นไหมคะถ้าเราจับอย่างนี้ลักษณะนี้นะคะ
ลักษณะของการจับของอาจารย์รัตน์คือคว่ำมือลงนะคะเมื่อกี้หงายใช่ไหมคะ
เราจะ คว่ำมือเพราะว่า เส้นบนมันก็จะคงเหลือความยาวเอาไว้แต่ถ้าเราตัดอย่างนี้
ค่ะ
ด้วยความเป็นธรรมชาติของคนเราอะค่ะเมื่อไหร่ที่ตัดลักษณะนี้ ตรงนี้มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกเทคนิคของการหงายมือนะคะอาจารย์รัตน์ตัดแบบคว่ำมือลงนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือคว่ำมือนะคะ เสร็จแล้วนะคะถ้า เวลาการตัดไม่ให้เส้นบนหายนะคะให้ใช้วิธีการนะคะใช้ เสียบกรรไกรเข้าไป 45 องศาดูเส้นล่างก่อนนะคะว่าเรายังมีไกด์อยู่นะคะ นะ
วางกรรไกรเฉลียงขึ้น
ใช่เฉลียงขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตัด
ตัดเป็นรูปฟันปลา
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่า เส้นบนยังคงยาวอยู่เท่าเดิม
ใช่เห็นไหมคะเส้นนี้เราจะไม่ต้องการให้สั้นแต่เราต้องการเก็บเคปให้มีความทุยขึ้นนะคะ แบ่งช่อต่อไปนะคะ
ค่ะ
คว่ำมือตัดอีกเหมือนเดิมนะคะ วิธีการเก็บอย่างเงี้ยจะง่ายขึ้นนะคะถ้าใครที่ยังตัดฟันปลาไม่ได้หรือว่ามองแล้วยากเนี่ยนะคะให้สังเกตใกล้ๆนะคะว่าเราจะเสียบกรรไกร 45 องศาขึ้นไปอย่างนี้เจาะนะคะเจาะเลยนะคะ
เล็กน้อยเท่านั้นใช่ไหมคะอาจารย์รัตน์
ค่ะเพราะฉะนั้นเส้นบนเนี่ยจะถูกตัดน้อยมากแล้วลักษณะการเจาะอย่างนี้ปลายผมจะดูนุ่มมันจะไม่แข็งเป็นขอบนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แบ่งเหมือนฐานล่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หาช่อตรงกลางแล้วก็ช่อด้านข้าง
ค่ะ
นะคะประมาณ2ช่อ ใช้ปลายกรรไกรเจาะเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าดูสังเกตจากที่อาจารย์รัตน์ตัดเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อผมไม่ได้ถูกตัดออกไปเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะ
นะคะเพราะว่าเราต้องการรักษาเนื้อผมเอาไว้แต่ว่าต้องให้เชฟทรงนั้นสวย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ คราวนี้ถ้าสังเกตกันให้ดีๆนะคะเวลาที่เราแบ่งเนี่ยเราจะไม่โน้มไปซ้ายหรือโน้มไปขวา
ค่ะ
เราจะโน้มตรงๆช่อเลยนะคะ
90 องศาอยู่ที่ช่อเลยนะคะ
ใช่อยู่ที่ช่อเลยนะคะ
แต่อย่าลืมดูช่อเดิมด้วยนะคะเพราะเผื่อว่าตัดเพลินตัดช่อที่ตัดใหม่สั้นกว่าเชฟมันก็จะไม่สวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะด้านข้างแล้วนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณข้างหูใช่ไหมคะอาจารย์รัตน์ข้างหูเนี่ยโน้มไปเล็กน้อย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะโน้มไปด้านหลังเล็กน้อย
โน้มไปด้านหลังนิดน้อยเพราะว่าในส่วนของข้างหูเองเนี่ยผมมันจะสูงขึ้นมาแล้ว พอสูงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเรายกตรงเกินไปตรงช่วงหูผมจะหายนะคะ
ผมจะหายไปนะคะฉะนั้นผมตรงช่วงหูเนี่ยให้โน้มไปด้านหลังเล็กน้อย
ค่ะ โน้มไปด้านหลังนิดน้อยค่ะ
อาจารย์รัตน์ก็ยังใช้ปลายกรรไกรเจาะเอาเนื้อผมออกนะคะ
ค่ะ ค่ะต้องการเก็บ
ในลักษณะแบบฟันปลานะคะฟันปลา
ค่ะเก็บปลายผมให้เกิดความนุ่มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นขอบได้เลยนะคะเส้นบนกับเส้นล่างนะคะ ที่เหลือมาตัดอีกข้างนึงนะคะ ก็ใช้ช่อนำเดิมเหมือนกันนะคะที่เรามีอยู่นะคะเป็นไกด์
ฉะนั้น ในการตัดเนี่ยก็คือทั้งหมดแค่5ช่อเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะในการแบ่งที่จะตัดเนี่ยสำหรับด้านหลัง
ถ้าท่านที่ ชมอยู่แล้วยังไม่คล่องนะคะ
ค่ะ
ถ้าช้าก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการตัดที่เป็น ผู้ที่คล่องแล้วเนี่ย จะเข้าใจการตัดได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
อาจารย์รัตน์จะทำให้ดูว่าวิธีการตัดที่ง่ายและเร็วเนี่ยทำอย่างไร แต่อันนี้
ไวมากเลยค่ะอาจารย์รัตน์
<laughs> ต้องคล่องอีกนิดนึงนะคะฝึกขั้นตอนแรกกันไปก่อนนะคะฝึกขั้นตอนแรกกันไปก่อนนะ
ข้างหูนะคะจะโน้มมาข้างหลังเล็กน้อยเพราะว่าบริเวณเนื้อผมข้างหูจะได้ไม่หาย
นะเห็นไหมคะเราจะโน้มมาที่หลังหูนิดนึงเพราะถ้าเราไปตัดตรงนี้เนื้อผมตรงนี้มีแต่ตรงนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนี้จะหายไปนะคะก็จะเกิดการเว้าของโค้งหูเยอะขึ้นนะคะแล้วเราจะโน้มมาด้านหลังนิดนึง
สำหรับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะถ้าสมมติว่าผม แห้งนะคะก็ให้ฉีดน้ำด้วยนะคะเพราะว่าก่อนการตัดผมเนี่ยนะคะอย่าลืมว่าผมต้องเปียกหมาด
ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะเราได้เส้นบนกับเส้นล่างซึ่งเกิดความแนบแล้วก็ความพองตัวของผมอยู่แล้วนะคะคราวนี้เรามา
ค่ะ ค่ะ
เริ่มด้านข้างกันก่อนนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะผมของนางแบบเนี่ยจะมีขวัญอยู่ที่ด้านหน้าแต่เป็นผมลักษณะผมปัดนะคะ
ผมอยากโศกใช่ไหมคะอาจารย์รัตน์
ค่ะ ข้างหน้าใช่ค่ะข้างหน้าเป็นผมหยักโศกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้ตัดสั้นไปผมมันจะเด้งกลับ แต่จริงๆแล้วเราต้อง
แล้วก็จะสั้นเกิน
ใช่เราต้องการให้ผมมันเกิดการไล่ระดับหวีมาแล้วมันจะเกิดความโค้งเองธรรมชาติในลักษณะนี้ได้เลยนะคะ
ฉะนั้นด้านข้างของอาจารย์รัต
ค่ะ ค่ะ
น์ก็จะ ยังอยู่ในผมซีกหน้านะคะ
ค่ะ คราวนี้ส่วนด้านหน้าเนี่ย เราจะกำหนดความยาวก่อนเลยว่าด้านหน้าเราต้องการความยาวอยู่ที่แค่ไหน ไหมคะ ผมความยาวของลูกค้ามาถึงกลางจมูกแล้วแต่เราต้องการ ให้สั้นขึ้นนะคะกำหนดเส้นหน้าเลยว่าเราจะต้องการความยาวตกลงมาอยู่ที่แค่ไหนนะคะแล้วค่อยตัดคราวนี้ว่าถ้าเราดึงแล้วตัดลักษณะนี้เนี่ยจะเกิดขอบของผมก็จะกลายเป็นลักษณะของผมม้าเกินไป
ค่ะ
เพราะวิธีการตัดให้ง่ายนะคะก็คือแบ่งจากจุดหน้าผากนะคะเข้าไปถึงกึ่งกลาง นะคะเห็นไหมคะจากกึ่งกลางถึงจุดสูงสุดคราวนี้ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่มีลักษณะของ ผมด้านหน้าหนาเราก็จะแบ่งแค่นิ้วไม่เกินนิ้วครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นผู้สูงวัยให้สังเกตนิดนึงว่าเนื้อผมจะบางนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งไปที่จุดครึ่งหนึ่งของจุดสูงสุดได้เลย
ค่ะ
เพื่อรักษาเนื้อผมของบริเวณนี้เอาไว้นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ เราต้องการเก็บปลายผมให้สั้นขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ให้เป็นขอบแข็งด้วยนะคะก็โดยการคีบผมช่อหน้าออกมาทั้งหมดเลยนะยก90องศาขนานกับเส้นขอบด้านหน้านี่เลยค่ะนะคะตรงๆออกมาเลยนะคะ
จะรัดยกออกมาตรงๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เสร็จ
90 องศากับเส้นนี้เลยนะคะ
ใช่ เสร็จแล้วก็ใช้วิธีการตัดฟันปลานะคะการตัดฟันปลาเมื่อกี้เนี่ยเราจะตัดลักษณะอย่างนี้คราวนี้เราคว่ำมือแล้วนะคะคว่ำมือตัดนะคะ
ตัดฟันปลา
เพราะเราไม่ต้องการลดเส้นล่างสุดเนี่ยให้มันสั้นขึ้นแต่เราต้องการเส้นบนให้สั้นขึ้น เห็นไหมคะ จะมี แนวฟันปลาที่เราตัดแล้วก็ผมจะไม่แข็งเป็นขอบนะคะทั้งเส้นกรอบหน้าเลยนะคะยก90องศาหมดเลยค่ะ90องศากับขอบเลยนะคะ แล้วก็ใช้การตัดด้วยฟันปลานะคะ นะเก็บจนมาถึงด้านข้างเลยนะคะ เราก็จะได้ความยาวของกรอบหน้าทั้งหมดนะคะเสร็จแล้วเชื่อมต่อจากช่อที่เหลือจนสุดหลังหูนะคะ
โดยการโน้มไปด้านหน้าทั้งหมดใช่ไหมคะอาจารย์รัตน์
ค่ะ ค่ะ โน้มและยก90เท่าเส้นแรกเลยนะคะเท่าเส้นแรกนะคะ
90
ถ้าผมที่มีการไล่ระดับไว้แล้วมันก็จะไม่เหลือความยาวด้านหน้าให้ตัดต่อ แต่แล้วเดี๋ยวเราจะไปลดเนื้อผมเพื่อให้เกิดความปัดนะคะของผมด้านหน้านะคะ โอเคนะคะคราวนี้ส่วนที่เหลือนะคะเราจะตัดให้ดูเป็นแถบไปเลยนะคะว่าด้านหน้าที่ลูกค้าแบ่งแสกไว้อย่างเดิมนะคะยกขึ้นนะคะ ถ้าเราตัดตรงๆเส้นหน้าตรงนี้ก็ยังคงสั้นอยู่แต่เราต้องการความยาวของเส้นหน้าไว้แล้วก็ลดความยาวของเส้นหลังเวลาหวีผมแล้วผมจะได้ปัดไปได้สวยนะคะ ค่ะ
ผมส่วนที่เหลือจะรัดก็จะโน้มขึ้น
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเส้นหน้าอยู่นะคะเส้นหน้ายังคงอยู่แต่เราเก็บส่วนหลังซะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราตัดเส้นตรงอย่างนี้นะคะผมที่เป็นลักษณะผมขาวอย่างนี้เราจะเห็นเส้นแข็งมากเลยพอเห็นเส้นแข็งเนี่ยเราใช้วิธีการแซกนะคะ45 องศาเหมือนเดิมนะคะ เฉียงกรรไกรเข้าไปอยู่ที่45 องศานะคะ
90 องศากับกะโหลกเลยนะคะ
ค่ะยก 90 องศากับกะโหลกเลยนะคะส่วนที่เหลือด้านข้างทั้งหมดเลยค่ะโน้มมาที่เส้นแบ่งเลยนะคะ โน้มมาที่เส้นแบ่งเพราะเราไม่ต้องการ ตัดผมเส้นหน้าให้สั้นไปกว่าเดิมแต่เราต้องการลดปริมาณของเส้นด้านหลังนะคะให้สั้นขึ้น ค่ะ ค่ะเราก็จะได้ลักษณะของผมปัดนะคะที่เกิดการไล่ระดับเชื่อมกันไปเลยนะคะเรามาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ลักษณะเดียวกันนะคะ ลักษณะเดียวกันว่าเราแบ่งผมจาก จุดสูงสุดของหูนะคะด้านหน้าเว้นอยู่ที่กึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งของจุดสูงสุดกับด้านหน้านะคะ โน้มมาด้านหน้านะคะโน้มมาด้านหน้า90 องศาเลยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะตัดเท่าไหร่ โน้มมา90แล้วตัดเท่าไหร่ให้แบ่งเส้นด้านหน้าที่ อีกฝั่งหนึ่งมาเป็นไกด์ไว้นะคะ แล้วก็ยก90กับเส้นแบ่งนะคะ
ค่ะก็ ถ้าจะรัดตัดอย่างเงี้ยก็ดูแล้วไม่ยากเลย
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
นะคะเพราะว่า เราแบ่งไม่กี่ช่อก็สามารถปรับทรงได้
ก็
โน้มทั้งหมดใช่ไหมคะจะรัดโน้ม
โน้มทั้งหมดมาตัดที่เส้นเดิมเลยค่ะ นะคะ ถ้าเส้นที่ผมเขามีการซอยไล่สั้นอยู่แล้วมันก็จะไม่มีเนื้อผมเหลือให้ตัดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเส้นที่มีความยาวกว่าเราก็จะได้เก็บ เนื้อผมด้านหลังให้สั้นขึ้นนะคะ ส่วนด้านข้างนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ โน้มมาที่เส้นแบ่งเลยนะคะ
หลังจากที่เราได้กรอบด้านหน้าจะรัดก็โน้มผมกลับมาใหม่
90 องศาใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะ90 องศากับเส้นแบ่ง
กับเส้นแบ่งค่ะ
ความสั้นมีอยู่เท่าไหร่ไม่สนใจเลยนะคะเอาแค่
ค่ะ
ตัดความยาวก็คือโน้มหลังจากโน้มมาด้านหน้าแล้วจะรัดก็โน้มกลับไปด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ เพื่อลดปริมาณของเนื้อผมด้านหลังค่ะโอเคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะเราก็จะได้ลักษณะของทรงผมที่มี การไล่ระดับนะคะทั้งส่วนหน้าและส่วนหลังเกิดการเชื่อมต่อกันนะคะคราวนี้ว่าถ้า เกิดว่าเราอยากจะ ลดปริมาณของความหนักของผมนะคะให้เกิดความนุ่มในส่วนของปลายนะคะเราก็ใช้วิธี กรรไกรฟันปลานะคะมาลดปริมาณของเนื้อผมนิดนึงนะคะ
ค่ะดูเทคนิคของอาจารย์รัตน์นะคะในการลดปริมาณเนื้อผมได้ง่ายๆนะคะจะมีจังหวะของการตัดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์รัตน์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ต้องการเคลียร์ปลายเราต้องการลดปริมาณโคนผมนะคะให้เกิดความบางนะคะ
โคนค่ะ ก็คือใช้กรรไกรฟันนี่แหละสับแล้วลากออกเลย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าความยาวเรารักษาเอาไว้
เอาไว้เท่าเดิมเลยเท่าที่เราตัดเอาไว้นะคะแต่เราต้องการ ลดปริมาณความหนาของโคนผมเนี่ยให้ลดลง
นะคะที่สำคัญอย่าตัดจนชิดโคนมากไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะชี้ออกมา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเวลาการตัดเนี่ยนะคะให้เว้นห่างจากปลายประมาณ2นิ้วถึง2นิ้วครึ่งนะคะถ้าฝั่งนี้บางท่านเนี่ยถ้ายังไม่ได้ฝึกอาจจะไม่ถนัดก็ใช้วิธี ฟันปลาลึกๆเลยค่ะเขาเรียกตัดฟันปลาลึกๆนะคะ ให้ลดปริมาณของเนื้อผมด้านในด้านโคนผมนะคะ
จะเห็นว่าเทคนิคของการใช้กรรไกรฟันเนี่ย จะรัด มีการทั้งจากโคนออกไปแล้วก็จากปลายเข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะ ดูด้านหลังอีกนิดนึงนะคะว่าส่วนไหนที่เรายังเห็นเป็นขอบเห็นไหมคะลดปริมาณเลยนะคะ
โดยการใช้กรรไกรฟันเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเจาะ45องศาเห็นไหมคะลากไปเลยเห็นไหมคะลากไปเลย ก็จะเกิดความเบาตัวของปลายผมด้านล่างนะคะ จับผมในลักษณะแบบเดิมกับที่เราตัดนะคะ คราวนี้ตรงนี้ต้องถามว่าเอาออกเท่าไหร่ถึงจะพอ ให้สังเกตนะคะว่าเนื้อผมส่วนไหนหนากว่ากันหรือบางกว่ากันส่วนไหนที่บางแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวส่วนนั้นจะหายไปนะคะส่วนที่หนาอยู่เราก็สามารถตัดออกให้เยอะขึ้นกว่าเดิมได้เพื่อให้ขอบของปลายผมทั้งหมดเกิดความนุ่มนวลนะคะ โอเคค่ะ นะคะ
ได้เชฟแล้วนะคะด้วย
ได้เชฟแล้วนะคะ จริงๆผมลักษณะนี้มองว่าเราตัดไม่เยอะแต่จริงๆความพองตัวของผมนะคะ มันจะมีเยอะขึ้นนะคะความเขาเรียกความ สั้นของผมที่มันถูกลดน้ำหนักไปมันก็จะเกิดการพองตัวเยอะขึ้นนะคะ ด้านหน้านิดนึงว่าถ้าเราหวีปัดมาแล้วเห็นไหมคะตรงนี้ยังคงหนาอยู่ แต่ตรงนี้เราไล่ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้มีความหยักโศกของโคนผมอยู่ วิธีง่ายๆนะคะ สับ ลากนะคะ ช้าๆนะคะ ถ้ายังไม่คล่องอย่ารีบนะคะ เพราะรีบแล้วมันจะหายไปเลย เส้นผมจะหายไปเลยนะคะ โอเค เห็นไหมคะ มีความเบาตัวมากขึ้น โอเคค่ะ
ได้เชฟทรงแล้ว
คราว ได้เชฟทรงนะคะ
ค่ะ
โอเค คราวนี้ขอเซตนิดนึงนะคะ
จะรัดจะใช้ไดร์เป่าผม
ใช้ไดร์เป่าผมอย่างเดียวเลยนะคะ บางทีเนี่ยผู้สูงวัยที่อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ใช้โฟมไม่ได้ใช้อะไรเลย
หลังจาก
ก็อยากรู้ว่าถ้าตัดแล้วเนี่ยเป็นผมที่ตัดเสร็จแล้วไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยจะเป็นอย่างไร
จะเป็นยังไงพอตอนผมแห้งนะคะอันนี้จะแค่เป่าธรรมดาเลยนะคะ
ค่ะ เป่าธรรมดาเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องไดร์
ไม่ต้องไดร์ด้วย
นะคะเป่าให้ผมแห้งก็จะได้เชฟทรง
เพราะว่า ผมของลูกค้ารายนี้ได้เปรียบนะคะ นางแบบของเราเป็นผมที่มีโคนผมพองตัวพอผมพองตัวเนี่ยแค่ผมแห้งก็อยู่ตัวแล้ว
เป่าผมพอแห้ง นะคะ
เป่าให้ผมแห้งเลยค่ะ จากที่เราฉีดน้ำไว้หมาดๆนะคะ สามารถเซตผมด้วยการเป่าไดร์ให้แห้งแล้วก็เซตด้วยมือได้เลยนะคะ
พาราหวีถ้าเราตัด ซอยนะคะ
ค่ะ
ด้วยความละเอียดแล้วก็ได้จังหวะของการตัดไม่ว่าจะเป็นการยกองศาหรือการใช้กรรไกรฟันเพื่อลดปริมาณความหนาของเนื้อผมเนี่ยนะคะให้ถูกจังหวะแล้วเนี่ยนะคะผมแค่เป่าธรรมดาออกมาก็จะได้เชฟทรงที่สวย นะคะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมนะคะไม่จำเป็นต้องที่จะแบบตัดลักษณะของการแบ่งหลายๆชั้นนะคะสามารถที่จะตัดด้วยการแบ่งน้อยชั้นก็ได้นะคะในกรณีที่เราต้องการแค่ผม
ค่ะ ค่ะ
ตัดขึ้นมาโดยการลดปริมาณเนื้อผมไม่มาก
ค่ะนะคะ ลักษณะนี้ก็คือการตัดผมสั้นนะคะของผู้สูงวัยแบบที่1นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ลักษณะของทรงผมมีความพองตัวนะคะด้วยผมของนางแบบเราได้เปรียบอยู่แล้วคือ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ตัวผลิตภัณฑ์ก็สามารถอยู่ทรงได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามาดูกันเลยนะคะว่าพอนางแบบเราเปลี่ยนผ้าคลุมนะคะ
ค่ะ
ออกมาแล้ว สวยงามเลยนะคะ
สวยงามนะคะ
รับกับวัยนะคะของผู้สูงอายุเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับทรงผมสั้นผู้สูงวัยแบบที่1นะคะหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านน่ะได้ชมแล้วนะคะคงไปฝึกปฏิบัติกันได้ไม่ยากเลยค่ะ
พบกันครั้งต่อไปค่ะ
ครั้งต่อไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับการตัดซอยผมในแบบของผู้สูงวัยไม่ธรรมดาแล้วก็น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าหากว่าคุณพี่คุณป้า คุณน้าคุณอา หรือว่าคุณลุงทั้งหลายไม่สามารถทำผมเองได้นะคะ ก็สามารถที่จะไปบอกช่างได้แล้วล่ะคะว่าจะทำอย่างไรให้ออกมาสวยงามได้นะคะเคล็ดลับดีๆในวันนี้นะคะ ใครที่รู้ว่าตัวเองผมร่วงบ่อยนะคะ หรือว่าผมนั้นร่วงเยอะมาฟังทางนี้เลยค่ะ เรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกกัน หรือว่ามีวิธีป้องกันนะคะ 4 ข้อด้วยกันง่าย ๆเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ต่อเส้นผม ไม่ว่าจะเป็นธัญพืชข้าวกล้องงาดำตับหมูไตวัว เนื้อวัว แล้วก็ประเภทปลาทั้งหลายอย่างเช่นปลาเนื้อขาวนะคะ อย่างที่2ค่ะ การนวดหนังศีรษะนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพื่อที่จะบำรุงรากผมนั่นเอง ส่วนข้อที่3นะคะก็คือการทำความสะอาดหนังศีรษะหรือว่าสระผมบ่อยๆ นั่นเองค่ะ 4นะคะควรใส่ครีมบำรุงผม แล้วก็เหมาะตามสภาพของเส้นผมด้วย4ข้อง่ายๆ ชิวๆมากๆเลย แล้วก็เชื่อได้นะคะว่าคุณผู้ชมทั้งหลายนั้นก็สามารถที่จะไปปฏิบัติได้ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการแต่งเสริมเติมสวยค่ะ ครั้งต่อไปจะเป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับการทำผมลักษณะอย่างไหน แล้วก็ไปเจอกับวิทยากรเราได้ในครั้งต่อไปนะคะพบกันได้ใหม่สวัสดี